ครับก็ขอขอบคุณนะครับหน่วยงานราชการที่เข้ามาช่วยนะครับไม่ว่าทางของเกษตรนะครับแล้วก็ประมงปศุสัตว์นะครับแล้วก็พัฒนาที่ดินนะครับแล้วก็กรมการข้าวนะครับ ก็ที่ขาดเสียไม่ได้ก็คือพัฒนาชุมชนครับที่ได้เข้ามาร่วมเกี่ยวกับการทำโครงการเรื่องข้าวอินทรีย์นะครับในอนาคตข้างหน้านะครับ ก็ในหมู่บ้านเนี่ย ก็จะให้เป็นหมู่บ้าน ปลอดสารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งจะในชุมชนเนี้ยก็จะต้องทำเรื่องข้าวเป็นหลักนะครับเรื่องการทำเกษตรอินทรีย์นะครับไม่ว่าฝักอะไรต่างๆแล้วปีนี้นะครับ ที่นี่ก็จะปลูกสตรอเบอรี่ด้วยนะครับครับก็นี่คือ ที่ในชุมชนผมหวังว่าไอ้ วันข้างหน้านะครับท่อที่นี่เนี่ยจะปลอดเรื่องสารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เรามีการเริ่มบูรณาการนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ย ทางหน่วยงานของสหกรณ์นะครับจังหวัดนะครับก็ได้เข้ามาร่วมบูรณาการ เกี่ยวกับทำเป็นรูปสหกรณ์นะครับก็คือสหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินบ้านดอกบัวจำกัดนะครับนี่ก็คือการอยู่ในของกรม ส่งเสริมของเกษตรและสหกรณ์นะครับ